มี innovation แล้วก็เรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งขอนแก่นมีมหาลัยนะครับ ขอนแก่นที่ช่วยเราอยู่เยอะพอสมควร เราก็เลยส่งแผนประกวดครับ ทีมเราวันนี้ present อยู่กับกระทรวงพลังงานครับ เรื่องนี้ครับ Mobility Drive City เราออกแบบวางแผนเราใหม่หมด ทั้งเมืองมีย่านเก่า ย่านเมืองเก่า และย่านเมืองใหม่ นี่ก็คือเป็นแผนแม่บทของเราเมื่อกี้แผนเราก็เพิ่งเสร็จคุณธวัชชัยเอามาด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นย่านใหม่ของเมือง แล้วก็ตรงนี้เป็นย่านเก่า ย่านเมืองเก่าเนี่ยท่านสังเกตไหมห้องแถวเก่าๆไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วทุกจังหวัดภูเก็ตวันนั้นเราไปเชียงใหม่วันนั้นเราไป ถ้าดูตัวเลขถ้าดูถ้าดูนะครับดูการกระจายของคนนะช่วง ยี่สิบ ปีมานี้เนี่ยคนที่อยู่เมืองเก่าเนี่ย กระเด้งออกไปอยู่ข้างนอกหมด แล้วเมืองเก่าตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆเมืองร้าง แล้วท่านก็เจอเจอแรงงานต่างด้าวอะไรพวกอย่างนั้น ท่านเคยเห็นสังคมเสื่อมโทรมแบบนั้นในกรุงเทพเยอะแยะ เพราะฉะนั้นก็คือทำอย่างไรเราถึงจะฟื้นฟูย่านเมืองเก่าได้ asset เราสร้างไปแล้วครับ พวกนี้เงินเราทั้งนั้นนะฮะ และเราอยากได้คนแบบไหนเข้ามาอยู่เมืองเรา จังหวัดผมผมอยากได้ด็อกเตอร์ครับ ผมอยากได้คนที่มีวิศวกรครับ คนที่ มีเงินเดือนสูงครับมาอยู่จังหวัดผม เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง environment ของจังหวัดเราให้ได้นะครับ มันก็มีหนังสือตัวอย่างครับ พวกนี้ก็คือสมาคมระบบรางแปลขึ้นมา แอล อาร์ ที รถรางเปลี่ยนเมือง ตัวนี้ก็คืออะไรครับ หมายความว่าคือสตราสบูร์กที่ฝรั่งเศสครับ แต่ก่อนก็เป็นสังคมรถยนต์แบบกรุงเทพนี่แหละครับนะฮะและนายกเทศมนตรี สามสิบ ปีก่อนเอารถรางเข้าไปในเมืองเนี่ยถูกด่าครับ แต่ผลปรากฏพอรถรางเข้าไปในเมืองแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ย ร้านเก่าห้องแถวเริ่มมีคนมาเช่า เมืองเริ่มมีชีวิตชีวา เฮ้ย บรรยากาศมันเกิดท่านไปยุโรปวันนี้ท่านอย่านึกว่าเขามาด้วยอัตโนมัตินะครับ เขาต่อสู้กันมาครับ อีกเมืองหนึ่งครับ โอเรกอน พอร์ตแลนด์ นั่นก็เหมือนกัน มีโปสเตอร์ที่โอเรกอนพอร์ตแลนด์พูดว่าอะไรรู้ป่ะ ข้ามถนนระวังรถชนตาย หมายความว่าไง รถเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็คือ และแต่เขาเปลี่ยนได้ภายใน สามสิบ ปี วันนี้ท่านขับรถมาทุกคน ถ้ามีขนส่งมวลชนดีๆ เราจะนั่งไหม ถ้า ผมคุยกับรถร่วมขสมกในกรุงเทพทั้งหมด วันนี้เรามีประชุมกัน สี่สิบ เจ้า ใครนั่งรถเมล์มาบ้าง เจ้าของรถเมล์ ไม่มี พวกผมผมทำงานในประเทศไทย ผมวันตั้งแต่ปี เก้าสิบสอง ผมจบมา สิบห้า ปีแรกดีมากครับ สิบ ปีหลังเราอยู่ตรงนี้ครับ แยกนี้ครับ เราซอยเท้าอยู่กับที่ ไม่เคยน่าเดินครับ ก็เลยตรงนี้ครับ มันรู้สึกไม่ถูกต้องครับ When it doesn't feel right go left ก็คือขอนแก่นก็เลยบอกเลี้ยวซ้ายกันเถอะ วันนี้โชคดีคุณก้านพี่ณรงค์ก็เลยเลี้ยวซ้ายตามมาด้วยสองคน วันนี้เรามีเจ็ดจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ที่จะตั้งบริษัท จังหวัดพัฒนาเมืองเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขอนแก่นก็บอกว่าตัวเองเป็นฮับเป็นนู่นเป็นนี่ แต่วันนี้ขอนแก่นเอาฮับออกแล้ว แบบท่านรัฐมนตรีบอก เดี๋ยวมันเป็นเอง สร้างให้คนเขาเรียกเราเป็นเองเหมือนกับวรจักร เราไม่ได้บอกว่า hub ของศูนย์อะไหล่รถยนต์ แต่ทุกคนไปวรจักรเพื่อซื้ออะไหล่รถยนต์ เราไม่จำเป็นต้อง name เราว่าเราเป็น hub เราเป็น center ประเทศไทยต้อง name ต้องทำตัวเองจนเป็น ไม่ต้องไปชี้ว่าคุณจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่ แต่เราต้องทำตัวเราให้เป็น ยี่สิบ คนนี้ก็เลยมารวมกันครับ เกิดที่ขอนแก่น และทุกคนบอกอืม ทุกคนเรียนเมืองนอกหมดอะก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวว่ะ ถ้าเราปล่อยเมืองเราไปอย่างนี้เรื่อยๆ นี่เราคง end up ลูกหลานเราคงแย่แน่เลย มาทำเมืองกันเถอะ ทุกคนก็เลยมารวมตัวกันครับ แล้วก็ออกสตางค์กัน จดทะเบียนเป็นจัดตั้งบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมืองขึ้นมา เราก็ทำเรื่อง Smart City กรอบของ Sustainable นี่แหละ นะครับ โครงการของเราขั้นที่หนึ่งตอนนี้เราใช้เงินของเราเองหมดครับ ตอนนี้รัฐบาลกำลังกระทรวงมหาดไทยกำลังอนุมัติสนขกำลังจะทำเสร็จแล้ว เราอยู่ตรงนี้ครับ เกือบเข้าตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำโครงการ และขั้นตอนที่สามก็คือเราจะ operate โครงการ และก็นำเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์กันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เรา มันเป็นวันนี้เราคุยไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ วันนี้ไม่ใช่ engineering วันนี้ทุกหลักทุกคนจะต้องเอาทุกอย่างที่มีอยู่ในหัวออกมาหมด เอามารวมกันหมด มันเป็น transdiscipline มันเป็น transdisciplinary เป็นพหุวิทยาการ หมายความว่าเราต้องใช้ทุกอย่างที่เรารู้ ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องไปศึกษา ขอนแก่นทำสายเหนือใต้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของขอนแก่นที่เราออกแบบเอาไว้ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ พอดีเราผมมีเวลาแค่ ยี่สิบ นาที โครงการได้รับอนุมัติจากคสชครับ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม ท่านพิเชษก็อยู่ด้วยนะครับ วันนั้นก็คือ ท่านพิเชษก็อยู่นี่ด้วยนะจ้องเขม็งเลยนะครับ ก็ ฝ่ายเศรษฐกิจคสช ผมดัฟเราเอาโครงการเนี่ยยื่นเข้าไป ผมยื่นทุกทางครับ โครงการเรายื่นผ่านกลอจังหวัดเพื่อยื่นผ่านสภาอุตสาหกรรม ยื่นผ่านหอการค้าคสชมายื่นผ่านคสชอีกคสชไปดูเฮ้ยดีนี่หว่า ผมก็อธิบายมันดีอย่างนี้นะครับ มันแก้แก้แก้อย่างนี้นะครับ ก็เลยยื่นให้ท่านนายกรัฐมนตรียื่นให้หัวหน้าคสช ยื่นให้หัวหน้าคสชหัวหน้าคสชก็เลยบอกเอ้ยเออมันดี ก็เลยเซ็น semi approve อนุมัติ หัวหน้าคสชอนุมัตินะครับ นะครับ ไม่ใช่รัฐบาลอนุมัตินะฮะก็มีคนบอกว่าเอ้ยแล้วรัฐบาลจะรู้เรื่องเปล่าก็มีคนพูดว่าเดี๋ยวหัวหน้าคสชก็ไปบอกนายกรัฐมนตรีเองนะครับ อันนี้ ที่คำสั่งอนุมัติ หัวหน้าคสชเห็นชอบกรุณามัติความเห็นชอบตามสั่งเพิ่มเติมว่าไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ส่งกระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทยพิจารณาหาข้อยุติ ให้พลอากาศเอกประจินจั่นตองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจร่วมพัฒนามีหลายจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่ พี่ลงครับมีเชียงใหม่ด้วยครับ และจังหวัดอื่นๆครับหมายถึงภูเก็ตด้วยครับภาคธุรกิจทำขนส่งชุมชนเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สำหรับขอนแก่นครับ มันสำหรับประเทศไทยคุณพร้อมไหมเอกชนคุณพร้อมไหมประชารัฐใหญ่ๆประชารัฐประชารัฐเข้มข้นนะครับ ผมถึงบอกบอกว่าถ้าคุยกับคนอื่น ไม่คุยกับพวกท่าน คุยกับชาวบ้านผมบอกทำอะไรทำแก้รถติดครับ ก็คือยอดภูเขาน้ำแข็ง อธิบายว่ามันทำอะไรว่ารถรางบอกแก้รถติดครับรถมันติด จริงๆมันยิ่งกว่ารถติดครับที่เราทำได้ ข้างล่างมันมหาศาล อย่างที่บอกครับเป็น transdisciplinary เป็นพหุวิทยาการ ออกแบบเมืองอย่างยั่งยืนนะครับ เป็นการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของประชาชน เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับวิธีแก้ปัญหาของจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทย เป็นต้นแบบการวิธีแก้ปัญหาโดยวิธีการเปลี่ยนกรอบความคิดครับ วันนี้ขอนแก่นไม่มีปัญหาครับ ขอนแก่นมีแต่ความท้าทาย เราไม่พูดว่าปัญหาครับ ทุกอย่างคือความท้าทาย และก็เจอครับพวกนี้มาครับ ส่งไลน์มาครับ ท่านรู้เลยนะครับ เราก็บอกเราจะทำบางคนก็เชียร์ครับ แต่ส่วนใหญ่จะแช่งครับนะครับ อันนี้เรื่องธรรมดาของประเทศไทยทุกจังหวัดจะเจออย่างนี้ อันนี้ท่านในห้องนี้ก็มีคนแช่งผมอยู่ ไม่เป็นไร แต่เราก็ keep walking ครับ จอห์นนี่วอลเกอร์ไปเรื่อยๆนะครับอาอยากหัวเราะจะทำได้เปล่าไม่เสี่ยงแต่รอดีกว่า เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอย่างนี้นะ ประเภทแบบหน่วยงานหรืออะไรเงี้ย ไม่มาคุยกับเขาไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย บางคนก็บอกแม่งเกินหน้านี่หว่าอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ต้องมาพึ่งเราไอ้นี่ก็นั่งรอนะครับไอ้นี่บอกรอซ้ำตอมล้มเนี่ยนะฮะอันนี้เรื่องธรรมดาของประเทศไทยนะครับ แต่ผมผ่านมาเยอะแล้วครับ เราก็ keep walking ครับ ไม่ต้องห่วง นี่โครงการที่เราได้รับการอนุมัติคือข้อนี้ครับ ก่อสร้างมวลชนรางเบาพัฒนาตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน อันนี้เป็นหัวเป็นชื่อนี้เลยนะครับ ที่อนุมัติมานะครับ ชื่อที่อนุมัติมาจะยาวหน่อยนึงแต่รวมทุกอย่างเอาไว้นะครับ เราไปได้ไง เราไปถึงตรงนั้นได้ไง ตรงนี้ท่านหมอประเวศเนี่ยคุยที่ขอนแก่นมาเยอะครับ เราเรียกว่าสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา โครงการใหญ่ๆในประเทศไทยที่เคลื่อนได้เนี่ย ถ้าเราจะเคลื่อนจากภูมิภาคเราต้องมีสร้างความรู้ ขอนแก่นคุยกันเรื่องราง คุยกันเรื่องขนส่งมวลชนนี่มาเป็นมากกว่า สิบ ปี การเคลื่อนไหวทางสังคมก็คือเมื่อกี้แล้วครับ เอกชนรวมกับองค์กรปกครองท้องถิ่น รวมกับอบต อบจ รวมกับจังหวัด รวมตัวกันนี่คือการเคลื่อนไหวทางสังคม เราสุดท้ายคือเราโชคดีครับ เราได้อำนาจรัฐก็คือเรา present จนทางรัฐบาลคสช.เห็นว่าเฮ้ยมันดีนี่หว่า เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขาครับ ขอนแก่นโมเดลคืออะไรครับ เราจะบอกว่าขอนแก่นโมเดลหรืออะไรก็ตามวันนี้ ผมพูดในนามเจ็ดจังหวัดเลยก็คือบริษัทพัฒนาเมืองโมเดลนี่คืออะไรครับ ก็คือ leadership ครับสำนึกรักบ้านเกิดครับ พวกเราคนไทยเรารักประเทศไทยทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา เอกชนครับ รัฐครับ ท้องถิ่นครับ แต่อย่างที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้ครับ Untrapped Society หมายความว่าท่านต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อน ตอนผมพูดเจ็ดปีที่แล้วทุกคนบอกแม่งฝันทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่หน้าที่เรา วันนี้คนไทยส่วนใหญ่ว่าไม่ใช่หน้าที่เรา ไปจังหวัดโอ้แต่สมุทรปราการนี่วันนั้นไปพูดปุ๊บคือหน้าที่เราเลยครับ สมุทรปราการจดทะเบียนในวันรุ่งขึ้น ไม่มีจังหวัดไหน คือคนส่วนใหญ่ต้องแบบเลิกคิดเฮ้ยมันหน้าที่เราว่ะ วันนี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็คือมีโช้คอัพสองตัวครับโช้คอัพตัวแรกคือเรื่อง Smart City ค้ำยันอยู่ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องความยั่งยืนคือ Three Bottom Line ในนี้มีส่วนสำคัญสำคัญอยู่ สามสี่ อันนะครับ ขอพูดเฉพาะตรงนั้น สานเสวนาครับ พวกเราต้องคุยกันบ่อยครับ ขอนแก่นนี่จัดเวทีเยอะมาก บอก เมืองคืออะไร วิสัยทัศน์เมืองคืออะไร แล้วเป็นการสานเสวนานะครับ ไม่ใช่เปิดเวทีให้ทะเลาะกันนะครับ เป็นการระดมความคิด Social Enterprise นี่วิสัยทัศน์ร่วมสร้างไปแล้ว การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเวลาสานเสวนาที่ขอนแก่น เราเรียกว่าเปิดสภาเมือง ทุกคนจะมาพ่อค้าแม่ค้าทุกคนมาคุยกัน เห็นด้วยก็ว่านะครับ ไม่เห็นด้วยก็บอกมาว่ายังไง ความยืดหยุ่นสูง ความต่อเนื่องครับ มันต้องมีความต่อเนื่อง ที่สำคัญคือความโปร่งใสครับ เค เค ที ที Auditor เรา พี ดับเบิลยู ซี นะครับ Pricewaterhouse เพราะฉะนั้นเรื่องความโปร่งใสเราต้องเป็นเรื่องแรก และสองเรื่องที่สำคัญ สามเรื่องที่สำคัญสุดท้ายคือที่สุดคืออัตราตัวตนต้องต่ำครับ วันนี้อีโก้เราต้องต่ำครับ ความเสียสละครับ พวกเราต้องทำเรื่องนี้ สุดท้ายคือความกล้าครับ courage คือความกล้าครับ ท่านต้องกล้าออกมาพูดว่าให้ผมทำเองเถอะครับ รัฐบาลไทย ไม่ได้ขออะไรนะครับ ศึกษามาสามเล่มแล้วครับ แต่ท่านไม่มีงบประมาณให้ผม ผมไปหาตังค์มาเองนี่ท่านให้ผมทำไหมครับ ก็พูดแค่นี้แหละครับ มันไม่มีอะไรใหม่ไง ไม่ได้ขอแก้กฎหมาย ไม่ได้ขอตังค์ท่านนะครับ งบประมาณพวกเราหากันมาเอง ขอพวกผมทำได้ไหมครับ เมืองผมจะไปไม่ไหวอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็คือความกล้าตรงนี้ แต่ไม่ใช่กล้าบ้าบิ่นนะครับ พวกผมมีวิชาการ back up ทุกอย่าง และที่สำคัญคือเราก็มาสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ดีในจังหวัดนะครับ บวกกับการนำเข้าใช้ตลาดทุน ก็มันก็ไปจบหยองรัฐบาลครับ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มันไปจบที่คำเดียวกันครับ แต่วิธีทำมันคนละอย่างกัน ผมไปที่หนึ่งที่ต้องผ่านการอนุมัติจากเขาหน่วยงานหนึ่ง เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้ทรงมา ยี่สิบ ปีเรื่องระบบราง และเขาก็ว่าจังหวัดเราว่าจังหวัดคุณทำอย่างนี้มันเหมือนกับคุณจะคอร์รัปชัน เดี๋ยวคุณจะเป็นคลองด่าน ผมก็เลยบอกเขาว่าพี่เป็นผู้ทรงรางมา ยี่สิบ ปี แต่รางประเทศไทยไม่เกิดอ่ะ หมายความว่าพี่มีปัญหา ไม่ลองวิธีผมบ้างอ่ะ ไม่ลองวิธีไอ้ขอนแก่นมันบ้างบ้านนอกอ่ะลอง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 ให้บ้านนอกมันทำดูบ้างไหมครับ อีโก้ครับ ตรงนี้ครับ ประเทศไทยมีตัวนี้เยอะมาก ตรงนี้แหละเป็นปัญหาประเทศเรา ไอน์สไตน์บอกอีโก้เท่ากับหนึ่งส่วน knowledge knowledge ตรงนี้ทุกท่านจบปโท เกินปโทในห้องนี้ทุกคนจบเกินปโท แต่ไม่ใช่ knowledge ตัวปโทครับ หรือปเอกครับ Knowledge ตัวนี้คือพระพุทธเจ้าตรัสไว้ครับ วิชาครับ วอแหวนสระอิชอช้างชอช้างสระอา ท่านกลับไปนั่งสมาธิแล้วลองอ่านดูนะครับ วิชาครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าใช่ตรงนั้นล่ะ ตรงนี้ถ้าท่านเรื่องศาสนา ผมว่าศาสนาพุทธเราสุดยอดเลยนะ แต่แบบเสียดายที่เราบอกว่าเราเป็นพุทธ แล้วก็เราก็บอกว่าในบัตรประชาชนพวกเราก็เขียนว่าเราเป็นพุทธ แต่มันไม่ใช่อ่ะ เราต้องศึกษาพุทธมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับไอ้นั่งนั่งในกระทะนั้นไม่ใช่นะครับ เราก็เลยเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคของขอนแก่น เรามี Smart Bus ครับ วันนี้ท่านลองโหลดนะครับ ช่วยโหลดหน่อยนะครับ ผมจะได้ไปโฆษณาขายโฆษณาได้นะครับ เค เค Transit ที่ขอนแก่นเป็นแอปพลิเคชันครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ วันนี้ท่านไม่ต้องเกิดอาการแบบเราผมเรียกว่านกกระจอกเทศครับ นกกระจอกเทศคืออะไรท่านไปดูแถวอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ท่านจะเห็นก็คืออึ๊อึ๊อึ๊เมื่อไหร่รถกูจะมา <laughs> แม่งรอรถไงผมเรียกว่านกกระจอกเทศครับ ขอนแก่นไม่มีนกกระจอกเทศอีกแล้วครับ ขอนแก่นวันนี้ก็คือนั่งอยู่ในร้านกาแฟครับ อีกผมไม่มีเวลาโชว์ให้ท่าน ท่านลองโหลด เค เค Transit ดู ท่านไปจิ้มในป้ายรถเมล์นะฮะ เนี่ยคนทำผมก็อยู่นี่นะครับ ทีมผมเนี่ยขอนแก่นครับ Jump Space พวกเราทำกันเองที่ขอนแก่น มดเป็นคนทำ Jump Space แล้วกดปุ๊บเห็นร้านกาแฟปุ๊บ ผมก็งง เอ๊ะวันนั้นพาเด็กกรุงเทพไปขึ้นรถเมล์ก็ไม่มีใครมารอนะ แต่พอเราไปขึ้นรถเมล์ปุ๊บ ก็กรูกันมาขึ้นรถเมล์เพราะทุกคนดูในแอปไงครับ ไม่ต้องออกมาตากแดดงั้นก็เลิกนกกระจอกเทศได้ แล้วเราก็ใช้โซเชียลมีเดีย อันนี้ก็ถือว่าเป็น smart bus อย่างหนึ่ง Education สำคัญใช่ไหมครับ จังหวัดผม เค เค ที ที เอาเทศบาล เอามหาลัยไปพอร์ตแลนด์กันครับ Smart City อะไรผมไม่รู้อ่านไม่เอาอะไปนั่งให้เขาสอนเลยดีกว่า Portland State University เสียเงินหมื่นเหรียญให้เขาสอนเราสามวันเลย เราก็ไปนั่งเรียนครับ แล้วเขาก็พาดูงานครับ พวกนี้นั่งเรียนกันอยู่ในมหาลัย แล้วก็ดูงานครับ พอดีผมเป็นรองคณบดีที่วิทยาลัยปกครองท้องถิ่นด้วย พอดีวิทยาลัยเรามี เอ็ม โอ ยู กับเขา ก็เลยพาไป แล้วเราก็ได้ไปเรียนรู้บอก อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ เป้าหมายของเราคืออะไรครับสำหรับทุกท่านเป้าหมายเป้าหมายหลักของผม ผมจะบอกเลยครับ ของขอนแก่นคือเป้าหมายรองครับ นี่ครับ เพิ่ม จี พี พี จังหวัดใกล้เคียงประเทศพัฒนาแล้วอีก สิบสอง ปีข้างหน้า นักข่าวบอกฝัน ผมบอกชอบคำนี้จังเลย เพราะ เจ็ด ปีก่อนทุกคนก็บอกคำนี้ว่าฝัน แต่วันนี้ถ้าขอนแก่นทำไปเรื่อยๆ ทุกคนช่วยกันทำไปเรื่อยๆ แค่ขอนแก่นเชียงใหม่ภูเก็ต สาม จังหวัดนะครับ listed เข้าไปในตลาดนะครับ จี พี พี นี่ขึ้นแบบมหาศาล Market Cap พวกเราก็ขึ้นครับ ตลาดทุนก็ขึ้น เราก็ใช้สี่สลาด สี่ฉลาดสร้างสี่เสน่ห์นี่แหละครับนะฮะประโยชน์ครับขอคร่าวๆก็คือช่วยรัฐบาลกลางไม่ต้องรับนำเงินมาพัฒนาประเทศนะครับ เราพวกเราช่วยกัน funding กันเองครับ ตัวนี้ครับเพิ่ม Market Cap ให้กับตลาดทุนไทย หมายความว่าท่านเล่นหุ้นอยู่ ผมรู้ทุกคนทุกคนเล่น Market Cap วันนี้ประเทศไทยเท่าไหร่ สิบสอง ล้านล้าน สิบสาม ล้านล้านเกือบเข้า G เท่ากับ จี ดี พี เรา เพราะนั่นก็คือ Market Cap เอา Market Cap ใหญ่ขึ้นคืออะไร Wealthy ครับ Wealth ของประเทศไทยครับ เครดิตของประเทศไทยครับ ตรงนี้ขอนแก่นทำหมื่นห้าพันล้าน listed เข้าไปเป็นแสนห้าหมื่นล้าน ภูเก็ตทำสองสาย เชียงใหม่ทำสองสาย เกือบล้านล้านนะครับ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Market Cap รัฐบาลมีเครดิต รัฐบาลมีตั๋วอยู่แล้ววันนี้ รัฐบาลพยายามหาเงินเพื่อมา inject ประเทศไม่จำเป็นไง รัฐบาลแค่ออกกระดาษ ให้พี่ลงไปทำ รัฐบาลออกกระดาษให้คุณก้านไปทำ แค่อนุญาต เพราะนั่นก็คือวิธี เพิ่มความโปร่งใสครับ โครงการขนาดใหญ่อย่างนี้งบประมาณเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่ได้ผมไม่ต้องไปที่สำนักงบประมาณหรืออะไรก็มันก็เราต้องส่งเสริมการทำเศรษฐกิจหมุนเวียนใช้ภายในประเทศทั่วๆไป เป็นรูปแบบการพัฒนาประเทศโดยการใช้การบริโภคภายในจากการลงทุน บริโภคภายในกันเองครับ ขอนแก่นสร้าง ประเทศไทยก็ลงทุนกันคนในประเทศครับ ไม่ต้องรอ เอฟ ดี ไอ ครับ Foreign Direct Investment ที่พวกเราบอกอุ้ยคุณช่วยมาช่วยผมหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้เรามีปัญญา เรียกว่าขอนแก่นประเทศไทยเชียงใหม่ภูเก็ต กรุงเทพมีปัญญาครับ เราทำเองได้ แต่รัฐบาลต้องอนุญาต แล้วก็ตัวที่อยากที่สุดก็คือประชารัฐที่แท้จริงนะครับ วงจรอุบาทอันไม่อยากพูดถึงก็คือจังหวัดผมอย่างเงี้ยลงทุนต่ำค่าจ้างต่ำทุกอย่างต่ำความสนใจต่ำ จี พี พี ต่ำพอเริ่มมีการลงทุนทุกอย่างก็เกิดเสน่ห์ขึ้นมาเองก็เพิ่มศักยภาพในพื้นที่นะครับ Key of Success ก็คือพวกเราต้อง low profile ครับ พวกผมก็เวลาทำขอนแก่นนี่เราจะไม่ใช่ เค เค ที ที นำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเทศบาลจังหวัดเป็นหัวหัวเรือนะครับ leadership ความเสียสละ เราก็ไปเราก็เริ่มต้นด้วยกลุ่มเล็กๆนะครับที่มีอุดมการณ์ตรงกันนะครับ ก็เป็นความร่วมมือรัฐและเอกชนในท้องถิ่น มีความต่อเนื่องครับ แล้วก็มีอุดมการณ์ร่วมกันนะครับ เรื่องชาติหน้าผมก็พูดมาแล้ว บอกทำไมต้องชาตินี้ก็คือผมผมบอกถ้าถ้าท่านบอกรอชาติหน้าประเทศไทย ท่านเกิดมาท่านนั่งตรงนี้ผมว่าเผลอๆไม่ได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็พระพุทธเจ้าบอกว่าเผลอๆไม่ได้เกิดมาเป็นคนนะครับ เพราะเวลาเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยความน่าจะเป็นคือยังไงรู้ไหมครับ เท่ากับโลกทั้งโลกมีทะเลใช่ไหมครับ มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ร้อยปีมันโผล่หัวขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยแล้วบนบนทะเลบนมหาสมุทรนั้นน่ะมีแอกคือห่วงยางอันนึงอ่ะ คือความน่าจะเป็นคือเต่าตาบอดตัวนั้นน่ะโผล่หัวขึ้นมาในร้อยปีแล้วหัวฟุบ เข้าไปในห่วงยางพอดีเลย นั่นแหละความน่าจะเป็นที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นชาติหน้าไม่แน่ว่าเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วท่านบอกว่าชาติหน้า ท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านบอกนั่งโรงแรมนี่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วตรงนี้ ถูกเขากินไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ถ้าไม่ทำชาตินี้ก็ไม่ได้แล้ว ผมนึกบอกว่าต้องทำชาตินี้ เราก็ลุยไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็เคลื่อนหน้าจนถึงเราไปหารัฐมนตรี มหาดไทยท่านก็ท่านก็ฟังแบบนี้แหละครับท่านก็ฟังฟังเฮ้ยดีนี่ว่ะเฮ้ยถ้างั้นดีถ้างั้นตามที่นายกเขียนมาผมถ้าตามกฎหมายทำได้ผมเซ็นเลยตอนนี้เรื่องก็หน้าเดือนกุมภานี้เรื่องการจดทะเบียนบริษัทจำกัดของขอนแก่นของเทศบาลคล้ายๆกับรูปแบบของกรุงเทพมหานครก็เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็บอกว่าเฮ้ยตอนไปคอรอมอเนี่ย เดี๋ยวนะท่านอนุพงศ์พูดกับเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวตอนเข้าคอรมอพวกคุณต้องไปพูดด้วยนะครับครับแต่พวกคุณต้องทำสไลด์เตรียมไว้เลยนะส่วนใหญ่ท่านถามมาเราทำสไลด์ไว้หมดแล้วมีข้อเดียวที่ท่านบอกเฮ้ยคุณเขียนไว้ด้วยนะถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น ผมบอกเขียนด้วยนะเดี๋ยวคอรมอมันจะได้รู้บอกถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นบอกเออครับครับเออใช่ป่ะลืมคิดนะครับบอกโครงการนี้เป็นใกล้ที่สุดใกล้ สี่จุดศูนย์ คือแบบเป็นอะไรที่ สี่จุดศูนย์ จับต้องได้ จากการศึกษาจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยเจ็ดสิบสองเนี่ยถนนไม่พอหรอกครับขอนแก่นปีเจ็ดสิบสองไม่พอนะครับเมื่อกี้พี่ลงก็เพิ่งบอกอีกสามปีพี่ลงบอกว่าถนนเอาไว้จอดรถนะครับที่เชียงใหม่ท่านก็ไปอยู่แล้วโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งเชิงโครงสร้างของเมืองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดการแข่งขันเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมคือโครงสร้างนักกีฬาเราจะต้องแข็งแกร่งครับโลกปัจจุบันแข่งขันครับเหมือนกีฬาครับถ้าปล่อยจังหวัดใหญ่ๆโตตามยถากรรมไม่ให้กินนมกินกล้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านก็กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงครับเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะพิการครับ ประเทศไทยจะพิการครับจากด้านบนแย่ไปกว่านั้นก็คือถึงขั้นเป็นคนพิการผมไม่อยากเขียนเรื่อง fail state นะ รัฐล้มเหลวใกล้แล้ว แล้ววันนี้พวกเราเป็นคนพิการแล้วด้วยด้วยรู้ป่ะแต่วันนี้พอดีเพื่อนเผลอๆเราหูตึงอยู่นะแต่เพื่อนเราพูดเสียงดังบอกเฮ้ยพูดกับไอ้นี่ต้องพูดเสียงดังๆเราก็เลยไม่รู้สึกว่าเราพิการวันนี้ผมไปเมืองนอกผมไปที่ไหนก็ตามผมรู้สึกว่าเราพิการ ท่านออกไปท่านก็รู้ ท่านไม่กล้าพูด ท่านออกไปท่านก็รู้ว่าเราพิการ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราไม่ทำ คือเกิดอะไรขึ้นคือประเทศไทยจะพิการ ก็ สุภาษิตกรีกกล่าวไว้ครับว่าสังคมจะยิ่งใหญ่เมื่อชายชราปลูกต้นไม้ที่รู้ดีว่าพวกเขาไม่มีวันได้อาศัยร่มเงา หมายความว่าวันนี้ Smart City ขอนแก่นภูเก็ตเชียงใหม่เจ็ดประเทศหนึ่ง district เจ็ดจังหวัดหนึ่ง district เรามี district ในกรุงเทพจะร่วมด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่งย่านในกรุงเทพจะร่วมกับเราด้วย เป็น เพื่อลูกหลานเราครับเราไม่ได้ทำเพื่อเราแต่ชาตินี้เราต้องทำให้เขา ในหลวงรอเก้าพูดไว้ครับ คิดอย่างเดียวไม่เสร็จ ครับโภคะทั้งหลายมิสำเร็จได้ด้วยเพียงคิดเท่านั้นหมายความว่าวันนี้อาจารย์ปุ่นที่เชียงใหม่ก็พูดครับสุดขอบวิชาการแล้วครับ วันนี้นักวิชาการมาก็เถียงกันครับ เหมือนกับเถียงกันว่าอะไรรู้ไหมครับ เถียงกันว่า Porsche กับ Porsche ใครวิ่งเร็วกว่ากัน จริงๆคือมันเรื่องเดียวกันเนี่ยแต่เขาไม่รู้ เถียงกันว่า Porsche กับ Porsche ใครวิ่งเร็วกว่ากัน นะครับ Stronger Together ครับประเทศไทยของเราครับขอบคุณครับ